สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยศูนย์วิจัยเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องมือแพทย์ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุแถลงข่าวผลงานความร่วมมือการขับเคลื่อนเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อยกระดับการดูแลและการให้บริการผู้สูงอายุ ในศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุนำร่องใช้ที่ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเป็นแห่งแรก หรือบางแคโมเดล ก่อนขยายผลให้ครบทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศ รองรับปี 2564 โดยประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยโดยสมบูรณ์ โดยมีศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ นางสาวอาภารัตนพิทักษ์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค และทีมวิจัย สวทช.ร่วมกันแถลงข่าวในครั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กล่าวว่าทาง สวทช.ได้พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมบริการผู้สูงอายุ และมีความร่วมมือกับกรมกิจการผู้สูงอายุ ในการดำเนินการพัฒนาศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมฝีมือนักวิจัยไทยสำหรับผู้สูงอายุมาขยายผลการใช้ประโยชน์ และลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และยังเป็นการเพิ่มโอกาสที่ดีให้กับผู้สูงอายุในการเข้าถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยเรามาทดลองในปีนี้แล้วเรากำลังได้งบประมาณที่จะขยายผล ร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยปีหน้าก็จะทำอีก6แห่งแล้วปีต่อไปก็อีก6แห่งเบ็ดเสร็จก็จะรวม12แห่งเราช่วยผู้สูงอายุของบ้านบางแคของประเทศไทยแต่ที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เหล่านี้จากต่างประเทศมันประหยัดเงินตราให้กับประเทศไทย
นางสุจิราพิทยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกล่าวว่ากรมกิจการผู้สูงอายุขอบคุณ สวทช.ที่ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุมาขยายผลการใช้ประโยชน์ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุทั้ง 12 แห่งโดยในปี 2563 นี้เริ่มการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุในศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเป็นพื้นที่แรกซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกิดการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการดูแลผู้สูงอายุในศูนย์ให้มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นสำหรับผลงานที่พัฒนาจาก สวทช.โดยทีมวิจัยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC และศูนย์วิจัยเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องมือแพทย์ สวทช.
ประกอบด้วยระบบบริหารจัดการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ระบบระบุตำแหน่งผู้สูงอายุ ระบบส่งเสริมสุขภาพ และการเฝ้าระวังด้วยอุปกรณ์การบันทึกการเคลื่อนไหวแบบไร้สาย อุปกรณ์ช่วยตรวจวัดสุขภาพแบบพกพา อุปกรณ์เครื่องตรวจวัดสุขภาพอัตโนมัติสำหรับผู้สูงอายุ และอุปกรณ์ดูแลฟื้นฟูผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผลงานการวิจัยจากศูนย์วิจัยเพื่อการออกแบบและพัฒนาต้นแบบทางวิศวกรรมอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกับภาควิชากายภาพบำบัด คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เครือข่ายภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์ไทย จำนวน 2 รายการ ได้แก่เครื่องฝึกเดินแบบเคลื่อนที่ได้ และเครื่องออกกำลังกายและฟื้นฟู